เมื่อประมาณเนี่ยไม่เกินสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมีแต่ข่าวออกมาว่ามาดามลาเต้มาดามถูกจับทนายรู้หรือยัง ทำไมผมต้องไปรู้กับเขาครับทุกท่าน ทุกท่านพยายามบอกว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขามากมายอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับวงแหวนอย่าไปยุ่งเกี่ยวอะไร นะครับผมก็มีระยะห่าง ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่รู้จัก แต่ผมไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยว นะครับในกรณีที่เขามีหมายจับอะไรจับข้อหาอะไรก็ว่าไปเลย ถ้าวันนี้มีการจับกลุ่ม หนึ่ง ถ้าเป็นความผิดของเขาที่เขาทำจริงๆถามว่าสมเกียรติช่วยได้ไหมครับ สมมุติว่าเขามีหมายจับจริงๆแล้วศาลเป็นผู้ออกหมายจับ ผมช่วยได้ไหมครับ ผมช่วยไม่ได้ ถูกไหมครับ นะฮะ สอง ถ้ามีการจับกุมจริงๆก็น่าจะมีข่าวสื่อใหญ่ ไปทำข่าวคมคราม แต่ตั้งแต่นั่งดูข่าวมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เห็นมีช่องไหนเอามาออกนะครับ สามจริงๆแล้วไม่ได้ติดตามท่านสังเกตไหมครับตั้งแต่เช้ามาผมไม่ขึ้นไลฟ์อะไรทั้งสิ้นเลย ผมไม่ขึ้นเลยเพราะผมตอนนี้หัวใจจิตใจอยู่ที่งานของผมก่อนเตรียมตัวเรื่องงานผม นะครับไม่ได้สนใจสุดท้ายต้องขึ้นไลฟ์จริงๆด้วยก่อนที่จะ นั่งทำงานต่อเพราะไงคืนนี้ผมคงดึก นะครับ ข่าวที่ออกมาใครเป็นคนให้ผมไม่รู้ ข่าวที่ออกมาใครเป็นคนให้ผมไม่รู้แต่งานนี้คือคุณไปรับผิดชอบกันเอาเองผมไม่เกี่ยว นะครับใครจะบอกว่ายังไง สุดท้ายถ้าข่าวเป็นข่าวเท็จเครดิตมันก็เสีย นะครับมันก็จะกลายเป็นการพูดจาแบบเลื่อนลอยต่อไปก็จะมีใครเชื่อเนี่ยเรื่องพวกนี้ที่ไหนล่ะ นะครับ ผมไม่อยากจะไปก้าวก่ายแม้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อาจจะจับกุมได้ก็ได้ นะครับเห็นหลายช่องขึ้นเหลือเกินเมื่อกี้ก่อนพูดผมก็ไปดูหลายๆช่องขึ้น แม้แต่เบาต้นก็ขึ้น นะครับ มีการล้อมจับอยู่ที่คอนโดอะไรก็ไม่รู้ จับโลดครับ นะครับ ถ้ามีหลักฐานมีหมายจับ นะครับมีผู้กล่าวหาผู้เสียหายในการจับกุมเขาในการดำเนินคดีเขาก็ไปสู้ของเขา นะครับเขาก็ไปสู้คดีของเขา นะฮะแต่ถ้าบังเอิญมันไม่ใช่ข่าวจริง คนปล่อยข่าวก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคม คนปล่อยข่าวทำให้มันกระเพื่อมไปหมดเลยหรือว่า มันเป็นคอนเทนต์ก็ไม่รู้ผมไม่มั่นใจ นะครับอาจจะเป็นคอนเทนต์ก็ได้แล้วพวกเราเองก็ไปเสพข่าวแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับการที่มีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ย เบื้องต้นทีแรกผมก็ยังไม่ได้เชื่ออะไร นะครับผมก็ปล่อยวางบอกว่าอ๋อแล้วครับมีคนโทรมาผมว่าอ๋อครับ มีบางคนถามว่าทนายไม่ตื่นเต้นเหรอครับ ผมจะตื่นเต้นทำไมล่ะครับ ผมไปเป็นผู้ต้องหาหรือไปเป็นจำเลยถูกหมายจับเหมือนเขาเหรอ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคุณธัญลักษณ์นะฮะ นะครับ นี่ฮะผมไม่งงนะครับว่า ทำไมคำถามแต่ละคำถามต้องมาถามผมแบบนี้ ทนายไม่ตื่นเต้นกับเขาเหรอเขาโดนล้อมจับที่คอนโดแล้ว ทนาย เขาโดนจับแล้วนะอาจจะเอาทนายไปชี้ตัว ว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่มาตรงนั้นไหม ขอโทษนะครับ ไม่ไปครับ แน่จริงก็มีหมายมานะฮะ ผมงงไงคือคำถาม เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นผมทำไมไม่ตื่นเต้นเหรอผมไม่ตกใจเหรอผมไม่เสียใจเหรออะไรเงี้ยซึ่ง ผมว่าเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับทุกท่าน นะครับเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับผมมองว่าต้องแยกแยะให้ออก นะฮะ การที่มีบุคคลคนหนึ่งกระทำความผิดแล้วมีศาลออกหมายจับไปจับ นะครับหน้าที่ของคนคนนั้นก็คือต้องไปสู้คดี ก็เหมือนกับลุงพลที่โดนอย่างนี้แหละ นะครับถามว่าทนายอย่างผมต้องไปตกใจตื่นเต้นอะไรไหม ผมไม่ได้ตกใจผมบอกว่าผมจะตกใจทำไม นะครับ ผมจะไปตกใจทำไมนะครับ นะ ผมเคยพูดสมัยก่อนเนี่ยผมบอกว่าคุณจับลมจับผีได้คุณก็ไปจับ ผมไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร ไม่รู้จักชื่อนามสกุลจริงอันนี้เรื่องจริงเพียงแต่ว่า ถ้า เห็นกันทางโซเชียลเนี่ยโอเค นะครับ นะและ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นผมอยากให้ FC ทุกคน ไม่ต้อง เขาเรียกโยงผมเข้าไป สุดท้ายเขาโดนหมายจับถูกดำเนินคดี อย่าถามผมว่าผมตื่นเต้นไหม นะอย่าถามผมว่า ผมรู้สึกยังไงอย่าถามผมว่าผม อะไรเสียใจไหมเอา มันเป็นข่าวจริงไหมล่ะ ถ้ามันเป็นข่าวจริงช่วยกรุณาเอาตัวออกมานะครับผมไม่เคย ที่จะไปต้องเขาเรียกอะไรจะต้องไปมีอารมณ์ร่วมขนาดนั้น นะครับผมเป็นทนายวิชาชีพผมก็เห็นอะไรมาเยอะพอสมควร มีน้องๆยูทูบเบอร์บางคนโทรมาพี่ทนาย มาดามโดนจับแล้ว จับยังไงเมื่อไหร่ มีคลิปภาพไหม ทนาย ตำรวจล้อมจับทั้งคอนโดเลย ผมก็งงเลยว่าถามไอ้ข้อหาอะไรวะ นะการปล่อยข่าวแบบนี้คนปล่อยข่าวถือว่าเสีย คนปล่อยข่าวแบบนี้ถือว่าเสียมาก นะครับ เมื่อคุณปล่อยข่าวแล้วมันไม่ใช่ข่าวจริง นะครับ ต่อไปเครดิตในคำพูดไม่มีเหลืออีกเลยบางที นะครับ ปล่อยข่าวก่อนจะปล่อยข่าวอะไรต้องเช็คข้อมูลก่อน นะครับต้องเช็คข้อมูลก่อน ว่ามันจริงหรือไม่จริง นะผลกระทบก็กลับมาหาผมบางส่วนทางอ้อม เพราะอะไรเพราะเขาถามว่า ฮัลโหล นั่งทำงานก็กิ้งอันนั้นดีว่าจะปิดมือถือทิ้งแล้วครับผม นะครับเพราะว่า FC เขาก็มีความรู้สึกห่วงใยในความรู้สึกผมนะครับว่า ผมเป็นยังไงผมรู้สึกอะไรกับเขาไหม หรือบางทีอาจจะเป็น FC แฝงที่มาถามผมว่าตกใจไหม ขอโทษนะครับ คนนะครับถ้าเขากล้าเล่นขนาดนี้นะครับ คนถ้าเขากล้าเล่นใหญ่ขนาดนี้เท่าที่ผมติดตามการทำคอนเทนต์ของเขานะครับ ผมว่าเขาไม่กลัวหรอกครับ อันนี้ผมความคิดผมนะ ครับคนถ้าเขากล้าเล่นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทุกท่านเห็นเขาใน การจัด YouTube ในการทำคอนเทนต์ไหมครับคุณคิดว่าคนอย่างนี้กลัวอะไรไหมครับ แม้แต่สมเกียรติยังไม่กล้าไปทะเลาะด้วยเลยครับพูดตรงๆหนึ่งกลัวแล้วก็เบื่อ นะครับมีคนปล่อยข่าวแบบนี้ผมถือว่า คุณต้องไปรับผิดชอบกันเอาเอง ผมอยากให้ FC ไปถามคนที่ปล่อยข่าวเองว่า เอามาจากไหน ล้อมจับ ตำรวจล้อมจับทั้งคอนโด โอ้โหอะไรเงี้ยเป็นแบบโมโหลานมากอ่ะแต่ถ้าตำรวจล้อมจับทั้งคอนโดนี่นะ ผมว่าช่องใหญ่ๆต้องไปนะ ครับช่องใหญ่ๆต้องไปนะ ครับแต่ผมเปิดทีวีดูเมื่อกี้นี้ดูข่าวตอนทุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นนี่หว่า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่อยากจะให้ทุกท่านเอาผมไปโยง นะครับ ผมพยายามจะหนีแต่ทุกคนก็พยายามโยง หมายถึงทุกคนขออภัยบางคนไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยว ไปกล่าวหา ตอบชัดๆตอบชัดๆหนึ่ง ถ้าหากมาดามโดนจับ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของมาดามซึ่งถ้าหากมันมีหมายจับของศาล มีการล้อมจับจริง ก็ไปต่อสู้คดีเอา ไม่รู้ว่าข้อหาอะไรไปว่ากันไปต่อสู้คดีเอา นะครับ สอง คำถามที่มาหาผม ทนายตกใจไหมเสียใจไหม ตื่นเต้นไหม ทนายรู้หรือยังไปเกี่ยวกับเขาไหม No just say no นี่ชื่อมือห้ามเลย สุดแล้วแต่เขา นะครับสุดแล้วแต่เขา นะครับความรู้สึกของคนที่เป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่า ถ้ามันมีคดีความที่เขาเป็นคนก่อเขาก็พร้อมจะไปรับของเขาเอง นะครับ สองสาม ถ้ามีข่าวจับจริงผมเชื่อว่าต้องออกข่าวสื่อใหญ่ นะครับต้องมีคนออกข่าวสื่อใหญ่แต่มันเงียบกิ๊บเลย นะครับเงียบกิ๊บเลยครับ ผมเปิดทีวีดู ไม่มีนะช่องใหญ่ๆผมเปิดดูก็ไม่มีผมก็เลย นึกในใจน่าจะเป็นข่าวลือ นะครับน่าจะเป็นข่าวลือแล้วก็ใครเป็นคนปล่อยข่าวลือคนแรกคนนั้นก็ไปรับผิดชอบเอาเอง นะครับ เสียนะครับ ข่าวนั้นถ้าไม่จริงถือว่าเสียหายอย่างมหาศาลเลยนะครับ เสียหายอย่างมากๆทั้งกกอก YouTube หลายช่องโทรมาถามผม นะมีพี่ผู้ใหญ่บางคนโทรมาถามผมมีคุณแม่จากต่างประเทศโทรมาถามผมบางคน ผมไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยเดี๋ยวขึ้นไลฟ์แล้วกัน นะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์กันแล้วกัน ขึ้นไลฟ์ทีนึง นะครับทุกคนจะได้เคลียร์ไปเลยว่าผมรู้สึกสีหน้าผมเสียใจไหม สีหน้าผมตื่นเต้นไหม สีหน้าผมเชื่อไหมข่าวเนี้ยทุกท่านดูเดี๋ยวผมเชื่อไหมนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ยืนยันและผมไม่ confirm และผมไม่ปฏิเสธเพราะผมไม่รู้ว่าข่าวมันจริงไม่จริงแต่ เท่าที่ทราบมาจากหลายๆคนที่กำลังขึ้นตรงนี้ว่าข่าวปลอมค่ะทนายข่าวปลอมค่ะ ข่าวปลอมค่ะข่าวปลอมค่ะข่าวลือค่ะข่าวลือค่ะอยู่เนี่ย เสียนะครับผมบอกให้เสียหายนะครับ อ๋อมีหมายจับจริงแต่ยังไม่ได้จับอ๋อข้อหาอะไรก็ไปว่ากัน